Stock Card หรือบัตรสต็อก เป็นตัวช่วยในการบันทึกจำนวนสินค้าที่เข้าและออก และคงเหลือแบบเรียลไทม์ สต็อกเป๊ะกำไรปังด้วย Stock Card ถ้าธุรกิจของคุณมีสินค้าในสต็อก แต่ไม่รู้ของเข้าออกเท่าไหร่ ระวังอาจขาดทุนแบบไม่รู้ตัว Stock Card หรือบัตรสต็อก เป็นตัวช่วยในการบันทึกจำนวนสินค้าที่เข้าและออก และคงเหลือแบบเรียลไทม์ ซึ่งข้อดีของการใช้ Stock Card หนึ่ง ลดปัญหาของขาดของเกิน ไม่ต้องเสียเงินจมกับสินค้าค้างสต็อก สอง ช่วยให้ควบคุมต้นทุนง่ายขึ้น รู้อะไรขายดี อะไรควรลดสั่งซื้อ สาม ป้องกันการทุจริต เช็คของหายได้ทันที ไม่ต้องปวดหัว ธุรกิจการค้าปลีก ร้านอาหาร โรงงานผลิต ควรมี Stock Card ถ้าไม่อยากให้เงินหายไปกับของที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เพราะการใช้ระบบสต็อกที่ดีจะช่วยให้คุมต้นทุนได้และกำไรเพิ่มขึ้น คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึง WaySolution